ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราโอ๊ตแพรแล้วก็แพรวมีเรื่องราวเกี่ยวกับแมวมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ซึ่งเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่ากันเนี่ยเป็นเรื่องราวจากเรื่องสั้นถ้าหากแมวอยู่ในบ้านนี้จากรวมเรื่องสั้นเรื่องเล่าจากฟากหนึ่งของแรงดึงดูดนะครับ ก็สวัสดีแพรกับแพรวนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราอยากถามแพรกับแพรวก่อนเลยว่าแบบเออตอนอ่านเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างเหรอครับเริ่มจากแพรก่อนก็ได้
สะเทือนใจค่ะ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรภาพระหว่างเจ้าของกับสัตว์เลี้ยงค่ะ
อืมเนาะเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเราก็จะเห็นแบบความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแบบไม่ได้ดูถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดูแบบเข้มข้นไม่ได้ดูแบบว่าแบบโอ้ผ่านอะไรกันมามากมายแต่ว่าเราก็จะเห็นว่าแบบเออการจากลามันเจ็บปวดมากๆอะไรอย่างนี้เนาะอืมแล้วอย่างแพรล่ะครับรู้สึกว่าตอนที่อ่านเรื่องนี้เสร็จเรารู้สึกแบบรู้สึกยังไงบ้างเหรอคะ
อืมรู้สึกหลายแบบเลยค่ะรู้สึก เหงาเงาแล้วก็รู้สึกแบบ มันมีความลึกลับอยู่ในเรื่องด้วยอะไรอย่างนี้ แบบมีความน่าสงสัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าเป็นทั้งความรู้สึกแบบเออเศร้าแล้วก็เหงาไปกับเรื่องแต่ว่าก็จะมีความรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะอะไรบางอย่างจากแบบในเรื่องด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมน่าสนใจมากๆเลย เราน่าจะได้เอ่อพูดพูดคุยกันในประเด็นเรื่องนี้กันถัดๆไปอีกนะคะเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลย แต่ก่อนอื่นเราคงต้องมาเล่าเรื่องย่อของอ่า เรื่องสั้นเรื่องนี้กันก่อนนะคะเรื่องสั้นเรื่องนี้เนี่ยเอ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อคนเล่าเรื่องเป็นคนเล่าเรื่องคนหนึ่งที่เป็นเอ่อเด็กผู้หญิงสาว ที่เขาก็เขาอยู่ในโรงเรียนตามปกติอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปเจอแมวมา อยู่ในแบบแถบบริเวณบ้านของเขาทีนี้เนี่ยเขาก็รับมาเลี้ยง ก็ก็คิดชื่อมากมายเลยว่าแบบเออจะชื่ออะไรดีแต่สุดท้ายญาติผู้ใหญ่ของเขาก็บอกว่าให้เรียกชื่อให้เรียกแมวตัวเนี้ยว่าแมวแทนอะไรอย่างนี้ครับเราก็จะไม่ได้คิดชื่อที่แบบว่าผิดแปลกพิสดารอะไรก็ชื่อแมวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สิ่งน่าสนใจคือตอนแรกอย่างเงี้ยเอ่อคนที่บ้านน่ะญาติผู้ใหญ่หลายคนก็ไม่ได้อยากให้เลี้ยงมันเอาไว้แต่ว่าพอเริ่มที่จะรับมันเข้ามาเลี้ยงเนี่ยทุกคนก็เริ่มผูกสัมพันธ์กับมันในทางใดทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นพ่ออย่างเงี้ยครับที่ที่ก็ชัดที่สุดเลยว่าจริงๆตอนแรกก็ดูไม่ได้สนใจอะไรแต่ว่าพอแมวตัวเนี้ยเข้ามาอยู่เรื่อยๆเนี่ย ก็เริ่มจะถามถึงเริ่มเป็นห่วงเป็นใยเอ่อเอาใจใส่มากขึ้นถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ดูแบบเหมือน take care เต็มที่แต่ว่าทุกๆคนในบ้านเนี่ยต่างมีวิธีการที่แสดงให้เห็นว่าทุกคนใส่ใจแล้วก็รักเอ็นดูแมวตัวนี้มากๆเลยจนมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเอ่อแมวตัวนี้เนี่ยก็ เสียแล้วก็พบเป็นศพอยู่ในเอ่อถังขยะอะไรอย่างเงี้ยครับนอกบ้านซึ่ง เออเหมือนกับแม่ก็เข้ามาปลอบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วตัว คนดำเนินเรื่องเนี่ยที่เป็นเด็กผู้หญิงเขาก็บอกว่าก็คร่ำครวญกับตัวเองว่าแบบเออถ้าหากแมวอยู่ในบ้านเนี่ยก็คงไม่ได้ไปตายเพราะว่าก็มารู้เอาทีหลังว่า แมวแบบว่าไปโดนยาเบื่อมาแล้วก็คนเอาไปทิ้งนั่นเองครับ ทีนี้เรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยว่าเออแบบ มันเป็นความรู้สึกแบบว่าเหงาสูญการสูญเสียการแบบแล้วเราแบบรู้สึกยังไงกับการสูญเสียนั้นแบบ aftermath ของแบบว่าการสูญเสียที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เพราะว่ามันก็จะเห็นความผูกพันที่ค่อนข้าง ชัดเจนระหว่างแมวที่เป็นสัตว์เลี้ยงกับตัวคนเล่าเรื่องนะคะจะว่าไปแล้วเออแพรวก็เคยเล่าถึงหนังหนังเรื่องนึงที่มีชื่อเรื่องคล้ายๆกันแล้วก็มีองค์ประกอบเป็นแมวคล้ายๆกันเหมือนกันแพรวพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าหนังเรื่องนั้นชื่ออะไรแล้วก็ เออเนื้อเรื่องพอย่อๆมันจะเป็นยังไงบ้างอะครับ
อ๋อค่ะก็คือเราเคยดูหนังอยู่เรื่องหนึ่งใช่ไหมคะมันชื่อเรื่องว่าถ้าแมวตัวนั้นหายไปจากโลกนี้เนี่ยค่ะก็เหมือนกับว่ามันก็จะเป็นเรื่องของพระเอกที่ทำงานอยู่ไปรษณีย์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยเขาก็แบบเหมือนเขาปวดหัวมากอะไรอย่างนี้เขาก็เลยไปหาหมอแล้วหมอก็วินิจฉัยว่าเออเนี่ย เขาเป็นมะเร็งนะเขาก็เลยแบบเหมือนกับก็เขาก็เคว้งไปนิดนึงเพราะว่าเออมันมันเป็นมะเร็งมันก็ค่อนข้างรุนแรงมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยก็มียมทูตมาเดิน มายืนขวางทางเขาก็แบบว่าเราก็บอกกับเขาว่าเออเนี่ยคุณอะสามารถรอดชีวิตได้นะแต่ว่าจะต้องแลกชีวิตของ ของคุณกับแมวก็คือให้แมวตายแล้วให้ตัวเองอยู่เขาก็จะรอดค่ะประมาณนี้
อ่าทีนี้แบบน่าสนใจมากเลยว่าแบบนอกจากชื่อเรื่องเนี่ยก็จะคล้ายกันแล้วเนี่ยแบบว่ามีท่าอะไรอย่างเงี้ยแบบทั้งสองเรื่องนี้ประเด็นในเรื่องก็คล้ายๆกันอีกนะคะเราอยากจะลองดิกดีแบบเหมือนกับว่าเราลองพูดมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องที่แพรนำเสนอขึ้นมาเพราะว่ามันน่าสนใจมากเลยว่าแบบตัวพระเอกอย่างเงี้ยครับเขาก็รู้สึกอย่างที่แพรว่าเล่าให้ฟังว่าเขาก็เคว้งเขารู้สึกแบบจะเอายังไงกับชีวิตต่อดีแบบเขาก็อาจจะไม่ได้มีวันเวลาแบบเหลืออีกมากเพราะว่าพอได้รับรู้ว่าเขาเป็นโรคที่ร้ายแรงขนาดนี้ เขาแล้วยมทูตก็มายื่นข้อเสนอให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าสิ่งนี้น่าสนใจมากเลยว่าแบบ การยื่นข้อเสนอของยมทูตเนี่ยถ้าสมมติเราไม่ได้มองว่าแบบเฮ้ยมันเป็น มันเป็นเอ่อแฟนแบบมันเป็นภาพลวงตาของเขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสที่เราจะออกเลยว่าแบบตัวเขาเองเขาก็เหมือนได้รับโอกาสอะไรบางอย่างที่ทำให้ เขาจะสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อเขาจะสามารถทำหนุ่มนู้นทำอย่างนี้ได้แต่มองอีกแง่เนี่ยมันก็มองได้เหมือนกับว่าเอ๊ะหรือจริงๆแล้วเนี่ยการที่เขาเลือกที่จะ ไม่ได้ทำให้แมวหายไปแต่ว่า ทำให้แบบชีวิตเขาหายไปแทนอย่างที่มันก็เป็นธรรมดาของคนที่เป็นโรคอะไรเงี้ยครับจะจะแสดงให้เห็นถึงว่าเอ๊ะมันเรื่องนี้มันเป็นจินตนาการของเขาไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้มีอำนาจควบคุมแต่ว่าการที่เขาจินตนาการได้ว่าเขามีอำนาจควบคุมก็คือมีตัวเลือกเนี่ยมันช่วยอะไรให้กับเขาบ้างมันอาจจะเป็นกันชนสำคัญทางความรู้สึกของเขาที่ทำให้เขารู้สึกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่าถ้าอย่างหนึ่งเกิดมันอาจจะไม่ทำให้เขาต้องตายก็ได้เพราะว่าการตายของเขามันอาจจะหนักหนาเกินกว่าที่เขาจะ สามารถที่จะรับมือได้มันมีความรู้สึกหลายๆหลายๆอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าแบบมันมันยากเกินกว่าที่เขาจะรับมันไว้แต่ถ้าสมมติว่าเขารู้สึกว่าเขาอย่างอย่างนั้นเขาก็ยังมีอำนาจที่จะควบคุมอะไรบางอย่างไม่ว่าเขาจะเลือกสิ่งนั้นหรือไม่ว่าจะทำให้เขารู้สึกโอเคกับชีวิตมากขึ้นแล้วก็ทำให้เขาตัดสินใจอะไรได้ง่ายมากขึ้นแม้ว่าเขาจะรู้ว่าการตัดสินใจนั้นจะเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองอย่างแท้จริงก็ตามอย่างเงี้ยครับ อืมเราว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่า มันกลับมาสู่ประเด็นว่าแบบ แค่ประโยคง่ายๆเช่นถ้าหากอย่างเงี้ยครับหรือว่าแบบถ้าอย่างเงี้ยมันทำให้เรา มันทำให้เราจัดการกับชีวิตตัวเองใหม่ได้ยังไงมันทำให้เรามองปัญหาที่เราต้องเผชิญหน้าหรือกับความรู้สึกที่เราควบคุมอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยใหม่ได้ยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับอืมแพรรู้สึกยังไงกับสิ่งนี้บ้างเหรอครับแบบว่าเฮ้ยพอ พออ่านเรื่องนี้แล้วแบบตอนเจอเขาว่าถ้าหากเนี่ยแล้วแบบสะดุดสะดุดเรื่องอะไรบ้างอย่างนี้เหรอครับ
เรารู้สึกว่าคำว่าถ้าหากมันเป็นความเสียดายที่เราย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้เหมือนกับว่าเป็นเป็นความอาจจะเป็นความผิดพลาดหรือว่าเป็นความสูญเสียที่เราอยากจะกลับไปแก้ไขมันแต่เรากลับไปแก้ไขมันไม่ได้อีกแล้วค่ะ
อืมจริงนะครับเรารู้สึกว่าแบบเออเรื่องเนี้ยมันเรื่องนี้มันก็เหมือนกับเวลาที่เราใช้คำว่าถ้าหากเป็นภาษาปากเนาะมันก็แบบ เฮ้ยแบบโอ้สูญเสียสูญเสียไปแล้วแบบเอากลับมาไม่ได้อะไรอย่างนี้จริงๆแล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ตัวรวมเรื่องสั้นนี้เองเนี่ยเรื่องเล่าจากฟากหนึ่งของแรงดึงดูดเนี่ยก็เป็นรวมเรื่องสั้นที่มี agenda อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคำว่าถ้าหากนี้เหมือนกันเหมือนกับว่าเราก็แอบไปแวบๆดูว่าแบบก่อนจะมาเป็นชื่อเรื่องนี้เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่แบบ มันก็มีคำว่าถ้าหากโผล่ขึ้นมาด้วยถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้แบบอ่านเรื่องสั้นอื่นๆแต่ว่าเราก็เห็นว่า คือคำว่าถ้าหากหรือการพูดถึงความเป็นไปได้อื่นๆในเรื่องอย่างเงี้ย มันดูสำคัญมากๆในแบบรวมเรื่องสั้นอันนี้อืมมันทำให้เรากลับมานั่งคิดใหม่เกี่ยวกับ เรื่องอะไรหลายๆเรื่องเลยทีเดียวว่าแบบเอ๊ะพอมามาถึงประโยคนี้แล้วมันกลับไปตลบเรื่องทำให้เรามีประเด็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มากมายเลย ใช่ไหมคะแพรคือตอนแรกเราคุยเราสามคนเนี่ยคุยกันไว้แล้วแพรก็ยกประเด็นที่น่าสนใจมากเลยว่าแบบประเด็นเอเอที่แพรเล่าให้ฟังเนี่ยว่าแบบมันมีข้อสังเกตเนี่ยแพรก็ตั้งข้อสังเกตไว้เหมือนกันว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยที่ทำให้เรื่องเนี้ยมันมันมีจุดน่าสังเกตอะไรบางอย่างเราสามารถที่จะอ่านใหม่ได้ แพรคิดว่าเรื่องนี้มัน มันมีจุดเอ๊ะตรงไหนบ้างเหรอคะ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
อ๋อค่ะคือจริงๆเราสงสัยเรื่องประเด็นเรื่องการวางยาค่ะคือไอการวางยาเบื่อเนี่ยมันหมายถึงว่าเราจะต้องใส่ยาพิษเอาไว้ในอาหารให้แมวกินถูกไหมคะแต่ว่าในเรื่องอ่ะมันมันบอกว่าแมวอ่ะเลือกกินมากเพราะว่าวันแรกมันไม่มีอะไรให้แมวกินก็เลยจำเป็นจะต้องให้ปลาทูแมวกินทีเนี้ยแมวมันก็เลยติดนิสัยเลือกกินมาตั้งแต่วันนั้นเลยหมายความว่าคนที่เขาวางยาเบื่อเขาจะต้องใส่ยาเบื่อเอาไว้ในปลาทูให้แมวกินแมวถึงจะยอมกิน แล้วก็ในเรื่องยังบอกอีกว่าถ้าหากแมวอยู่ในบ้านซึ่งอันนี้น่าจะหมายถึงว่าในอาณาเขตบริเวณรั้วบ้าน มันก็จะนอนอยู่ที่เดิมเสมอก็คือใต้เออตรงพรมเช็ดเท้าหน้าบ้าน รู้สึกว่าในเรื่องจะไม่ได้พูดเลยว่าแมวออกไปนอกบ้าน นั่นก็หมายความว่าแมวมันจะต้องอยู่ในอาณาเขตรั้วบ้านตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะทีเนี้ยแล้วคนที่เขาวางยาเบื่อเขามาวางยาเบื่อแมวได้ยังไงแล้วเพื่ออะไรเพราะว่าในเมื่อถ้าแมวมันอยู่แต่ในบ้านมันก็แสดงว่ามันไม่ได้ออกไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลย ถ้าหากเขาวางยาเบื่อเพราะแค่ไม่ชอบแมวก็แปลว่าเขาก็ต้องโยนอาหารพร้อมกับยาเบื่อ ให้แมวกินถึงภายในอาณาเขตรั้วบ้านเลยอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วถ้าแมวกินแล้วตายเขาเข้ามาเอาตัวแมวในรั้วบ้านไปทิ้งถังขยะท้ายหมู่บ้านที่เขาว่าอย่างนั้นได้ยังไงหรือจริงๆแล้วแมวมันออกไปนอกบ้านตั้งแต่แรกแล้ว ประเด็นนี้เราก็เลยรู้สึกว่า ตรงที่เขาไม่ได้บอกเลยทั้งเรื่องว่าแมวออกไปนอกบ้านมันอาจจะไปเชื่อมกับการที่เขาเน้นอยู่ตลอดเวลาว่า ถ้าหากแมวอยู่ในบ้านคือมันอาจจะหมายถึงปกติมันควรจะต้องอยู่ในบ้านแต่วันดีคืนดีมันกลับไม่อยู่ในบ้านแล้วแล้วก็ออกไปตาย ถ้าหากแมวมันอยู่ในบ้านมันก็คงนอนอยู่ที่ประจำของมันเหมือนเดิมแล้วมันก็อาจจะยังมีชีวิตอยู่เป็นอารมณ์ประมาณว่าเขาอาจจะตัดพ้อถึงประเด็นที่ว่าถ้าหากแมวมันยังอยู่ในบ้านนะคะ
อืมน่าสนใจมากๆเลยนะครับจริงๆถ้าเราลองแบบเหมือนคิดดูว่าถ้าเราเป็นตัวละครในเรื่องเนี่ยครับเราจะพูดประโยคนี้ด้วยความหมายอะไรบ้างอย่างหนึ่งมันก็คงพูดได้เหมือนกับที่แพรพูดเหมือนกันเลยว่าแบบเออก็นี่ไงถ้าสมมติว่ามันอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็คงไม่ตายหรอกแล้วเราแบบเรื่องแย่ๆแบบนี้ก็ไม่เกิดขึ้นคือมันอาจจะแปลว่าถ้าสมมติว่าแมวตัวเนี้ยยัง exist อ่ะยังมีตัวตนอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็จะแบบมันก็คงดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วในอีกแง่หนึ่งถ้าสมมติว่าเรามันมีข้อสังเกตว่าหรือมันจะเป็นไปได้ไหมว่าจริงๆแล้วคนในบ้านเนี่ยที่เป็นแบบเออคนจัดการแมวตัวนี้เองแหละด้วยด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างอย่างเงี้ย มันมันทำให้เรื่องเนี้ยมันเปลี่ยนไปหมดเลยว่าจริงๆแล้วเอ่อตัว ตัวละครตัวที่เป็นคนเล่าเรื่องอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะแบบเออถ้าแมวอย่างเงี้ยอยู่ในบ้านไม่ว่าจะแบบเออโหยหาว่าแบบโหยหาการมีอยู่ของมันหรืออาจจะเป็นการบิดเบือนหรือแบบว่า พยายามชี้เป้าที่เปลี่ยนไปว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ย ที่บ้านนะไม่ไม่ได้เป็นคนฆ่าหรอกแบบว่าไม่ใช่หรอกเพราะว่าแมวตัวนี้มันออกไปข้างนอกแต่ก็อย่างที่แพรเล่าให้ฟังว่าแล้วคนข้างนอกเขาจะไปรู้ได้ไงว่าแมวตัวนี้มันกินแต่ปลาทูแบบว่าแบบ แล้วปกติมันก็ไม่ค่อยออกจากบ้านด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นเหตุบังเอิญมากๆเลยอะไรอย่างนี้ สิ่งเหล่านี้มันน่าสนใจมากเลยว่า ในเรื่องเนี่ยไม่ได้ให้คำตอบและในขณะเดียวกันก็ไม่ได้พยายามคะยั้นคะยอให้เราพยายามที่จะไปหาคำตอบจากในเรื่องด้วยซ้ำแต่กลับกลายเป็นว่ามันเปิดความเป็นไปได้มากมายแล้วก็ข้อฉงนสนเท่ให้กับเราในฐานะคนอ่านมากเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้แบบ คำว่าเราว่า what if ในเรื่องเนี่ยมันเปิดประเด็นแบบว่าเยอะมากๆเลยทีนี้เนี่ยถ้าเราจะขยับออกมาจากเรื่องนิดนึงอย่างที่เราบอกว่าแบบเออเวลาที่เราพูดถึง what if เนี่ยเราก็ใช้ประโยคนี้กันทั่วไปไม่อย่างนั้นนะเราคงไม่ได้แบบว่าเข้าใจสิ่งที่ในเรื่องพยายามจะสื่อใช่ไหมคะเพราะว่าแบบเออเราก็เข้าใจในทันทีเลยว่าแบบมันคือความโหยหาในในเรื่องมันคือความแบบการสูญเสียที่ไม่สามารถเอากลับมาได้แล้วอยากถามเออ แพรว่าเคยได้ยินคำว่าเคยได้ยินประโยค what if อย่างเงี้ยครับมาจากแบบสถานการณ์อื่นๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันประมาณไหนบ้างแบบคล้ายหรือไม่คล้ายกับสิ่งที่เจอในเรื่องสั้นเรื่องนี้หรอคะ
เออถ้าเป็น what if ในชีวิตประจำวันนี่ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าจากหนังอะไรเงี้ยก็ก็เห็นมาบ้างแบบมาเวลอะไรเงี้ยค่ะหรือไม่ก็ <laughs> แบบว่า grammar if clause ของภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะ หรือแบบบางทีเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าแบบ เออถ้าถ้าสมมติเมื่อสิบนาทีที่แล้ว เราไม่ไม่ได้ทำแบบนี้มันอาจจะดีกว่าก็ได้นะอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ
อืมน่าสนใจมากๆเลยแล้วก็แบบอย่างเรื่องมาเวลอย่างเงี้ยถ้าเราก็ไม่เคยดูเนาะแต่ว่าแบบเออมันก็มีคน spoil เยอะมากเลยว่าแบบเออมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบเออการสูญเสียใช่ไหมที่แบบธานอสแบบว่าฆ่าคนแบบครึ่ง
อ่า
<laughs> ครึ่งแบบจักรวาลไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ
อืม
ว่าเออก็มี WandaVision อะไรอย่างงี้เนาะที่แบบว่าจินตนาการไปถึงแบบความเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบบถ้าคนรักยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยภาพมันควรจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
อืมหรือแบบอย่างภาษาอังกฤษที่แพรวยกมาเองก็น่าสนใจมากเลยว่าแบบเราอาจจะไม่ได้เคยสังเกตว่าแบบเออประโยคนี้มันถูกใช้กันมาตลอดแต่แบบพอภาษาพอเรารู้จักโครงสร้างภาษาอังกฤษที่เป็น if clause condition ที่สองที่สามอย่างเงี้ยจุดที่น่าสนใจก็คือมันทำให้เรากลับมานั่งนึกว่าเอ้ยมันมีมุมมองของความเป็นอดีตของความแบบว่าเป็นไปไม่ได้เลยบางอย่างที่ทำให้เวลาภาษาอย่างเงี้ยเราพูดออกมามันเป็นโครงสร้างที่มันผิดแปลกออกไปจากเอ่อ present simple มันผิดแปลกออกจากโครงสร้างที่เราใช้กันเป็นมาตรฐานปกติอะไรอย่างเงี้ยครับมันชี้ให้เห็นว่ามันมีความเหลื่อมมันมีความเหลื่อมซับทับซ้อนอะไรบางอย่างที่แบบว่าเอ้ยมันแบบสลับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับที่มันทำให้เราเปิดจินตนาการไปถึงแบบว่าความเป็นไปได้ที่มันน่าจะเป็นไปได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นไปได้ไม่ว่าจะในชั้นปัจจุบันหรือว่าในกรณีของอดีตก็ตามอย่างเงี้ยครับ อืม ทีนี้เราแบบพอเราพูดถึงประเด็นตรงเนี้ยก็เลยสนใจมากเลยว่าแบบเออเวลาที่เราจินตนาการอย่างเงี้ย มัน มันเหมือนกับว่าเราดูเป็นคนปล่อยวางไม่ได้อะไรอย่างนี้แบบบางทีอ่ะก็มีคนก็เราก็จะมักจะถูกสอนกันเนาะว่าแบบเราจำได้เลยว่าครูสอนภาษาอังกฤษที่แบบว่าสอนเรื่อง if clause condition เหล่านี้ที่แบบเป็น condition ที่แบบเป็นเป็นไปไม่ได้เนี่ยเขาเคยเล่าให้ฟังว่าแบบเออเนี่ยแต่ก็อย่าใช้เยอะนะพวกแบบอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยบางทีคือมันเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้วมันแก้อะไรไม่ได้มันก็ทำให้เราแบบเหมือนกับไปติดยึดกับมันอะไรอย่างนี้ทำให้เรารู้สึกไปออกจากมันไม่ได้อะไรอย่างนี้ แต่แบบพอเรา มานั่งนึกถึงว่ามันเราเคยพูดประโยคนี้ ในเรื่องอะไรในชีวิตบ้างนอกจากเออเรื่องความรักเรื่องการสูญเสียของรักเรื่องการสูญเสีย เออเรื่องการสูญเสียสิ่งต่างๆในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเรามักจะนึกถึงเวลาที่เราพูดประโยคนี้กับการสูญเสียโอกาสในชีวิตหลายๆอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราเริ่มต้นจากการอ่านหนังสืออย่างเงี้ยถ้าเราอ่านหนังสือแบบมาตั้งแต่เด็กๆกว่านี้เราคงแบบมีหนังสือที่แบบเหมือนเก็บอยู่ในคลังหัวอย่างเงี้ยมากกว่านี้นะแบบรู้สึกว่าเราเริ่มอ่านหนังสือช้ามากเลยหรือแบบถ้าสมมติว่าเราเริ่มทำอาหารเร็วกว่านี้เนี่ยแบบตอนเด็กๆเราจับข้าวของมากกว่านี้มากกว่านี้มันคงเป็นไปได้ที่เราจะสามารถที่จะแบบ ทำนู้นทำนี่ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบตอนนี้ก็อาจจะเก่งมากขึ้นอะไรอย่างงี้เพราะว่าตอนนี้เราแบบเหมือนเริ่มเพิ่งหัดมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเออมันคือการทวงถามทวงหาสิ่งที่มันขาดหายไปแล้วก็ดูแทบจะเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ถ้าจะทำให้มันดูแบบเอ้ยการเมืองมากขึ้นอะไรอย่างงี้คือเราก็เคยได้ยินแบบว่ามีคนเล่าให้ฟังว่าแบบเนี่ยพอเขาอะเป็นคนที่ไม่ได้มีเงินมากอะเส้นทางในชีวิตเขามันก็น้อยลงอะไรเงี้ยแล้วก็ก็พูดประโยคง่ายๆว่าแบบเออถ้าเขารวยกว่านี้เขาคงเลิกเรียนสิ่งที่เขาชอบไปแล้วอะไรอย่างนี้ บางเออหลายๆคนก็บอกว่าเออถ้าเขาแบบไม่ได้เป็นเกย์ไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยชีวิตเขาคงง่ายขึ้นกว่านี้แบบไม่ต้องมาเจอเรื่องที่แบบทำให้เขาต้องเครียดไม่ต้องไม่ต้องมาถูกล้ออะไรเหมือนกับแบบว่าที่เขาต้องเคยเผชิญหน้ามาตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่า ประโยคง่ายๆแค่เนี้ยพอแบบมันถูกวางไว้อยู่ในบริบทที่เป็นบริบท หลายๆอย่างเงี้ยมันกลับเป็นการเปิดความเป็นไปได้ว่า ถ้าชีวิตเรามันเป็นอีกทางหนึ่งอะเราคงไม่ต้องมาเจอเรื่องที่ร้ายแรงมากเท่านี้แล้วมันอย่างที่ครูสอนภาษาอังกฤษคนนั้นบอกมันก็เหมือนแบบติดยึดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบกับบางเรื่องอย่างเงี้ยมันก็แอบเป็นเรื่องเกี่ยวกับติดยึดกับความไม่ยุติธรรมบางอย่างของชีวิตทั้งที่เราควรจะได้โอกาสบางอย่างเราควรจะได้มีโอกาสที่จะได้เรียนต่อในสิ่งที่เราชอบได้ทำในสิ่งที่เราชอบได้มีชีวิตดีๆที่ไม่จำเป็นที่จะต้องถูกกดเหยียดไม่จำเป็นต้องถูกล้อ ไม่ต้องสูญเสียโอกาสทางการงานทางการเรียนแต่กลับกลายเป็นว่าเราต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เราก็ต้องก้มหน้ารับมันไป แต่แบบพอเราได้คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างอื่นอ่ะมันมันเป็นไปได้ว่ามันจะเป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราคิดขึ้นมาว่าหรือจริงๆแล้วสิ่งที่เราเจอมันไม่ยุติธรรมตอนนั้นที่ถ้าเรา ถ้าคนถ้าเราเป็นแค่เนี้ยถ้าเราแค่รวยถ้าเราแค่เป็นคนที่แบบเออเป็นชายจริงหญิงแท้อย่างที่สังคมเขาเล่ามาเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาเจอเรื่องที่มันสาหัสสากรรจ์มากขนาดนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือ เรารู้สึกว่า เอออย่างน้อยๆเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นการเปิดจินตนาการถ้าจะเพิ่มเติมต่อไปจากสิ่งที่เออในเรื่องไม่ว่าจะถ้าแมวตัวนั้นหายไปจากโลกนี้หรือถ้าหากแมวอยู่ในบ้านหลังนี้กำลังเผยให้เราเห็นแล้วว่า มันเป็นการจัดการกับอารมณ์บางทีมันก็เป็นการจัดการกับอารมณ์อย่างเช่นในเรื่องถ้าแมวตัวนั้นหายไปจากโลกนี้บางทีมันก็เป็นการปกปิดอดีตเป็นการทำให้ทุกอย่างมันดูคลุมเครือเหมือนอย่างถ้าหากแมวอยู่ในบ้านนี้ว่าแบบเราก็ไม่รู้ว่าประโยคนี้มันใช้พูดทำไมแต่ในขณะเดียวกันความคลุมเครือแล้วก็ความที่เราจัดการกับอารมณ์แบบนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการที่เราต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่มันไม่โอเคกับชีวิตเนี้ยมากมายมากแบบว่าการสูญเสียโอกาสการสูญการที่เผชิญหน้ากับความไม่ยุติธรรมหลายๆอย่างในชีวิตอย่างเงี้ยเราจัดการกับมันยังไงหรือแม้กระทั่งเราสร้างความหวังให้กับตัวเองยังไงในลักษณะที่ว่าไม่ว่ามันจะเป็นโอกาสที่เป็นไปได้หรือเรารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่เราก็จะยังหวังกับมันสิ่งที่เราคิดว่าแบบมันมันแน่ๆเลยก็คือเราไม่สามารถที่จะ มองสิ่งตรงหน้าเราอะได้เหมือนเดิมพอแบบมีคำคำนี้เกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เรายกตัวอย่างขึ้นมาว่าแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสูญเสียโอกาสไปเราสูญเสียความเป็นไปได้อะไรไปหรืออย่างน้อยๆมันทำให้เราเชื่อว่าเราก็มีโอกาสที่จะจัดการแก้ไขอะไรบางอย่างหรือบางทีมันก็ทำให้สถานการณ์ตรงหน้าอีลุงตุงนางแล้วก็ซับซ้อนไปกว่าเดิมเพราะว่าเหมือนอย่างถ้าหากแมวอยู่ในบ้านนี้ที่เราก็ที่เราในฐานะคนอ่านก็ไม่รู้ว่าจริงๆเราก็ต้องการที่จะพูดประโยคนี้เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ เราคิดว่าประเด็นที่เราคุยกันมาเนี่ยมันมันน่าสนใจแล้วก็สนุกมากๆเลยแล้วคิดสิ่งที่เราได้จากการคุยกันวันนี้คือเราไม่ได้ได้คำตอบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเอ่อตัวละครในเรื่องเนี้ยถ้าหากแมวอยู่ในบ้านเนี่ยคือเขารับรู้เหตุการณ์การฆาตกรรมแมวตัวนี้อาชญากรรมอันรุนแรงที่เขากระทำต่อสัตว์เขาต้องเผชิญหน้ากับการสูญเสียเนี่ยแล้วเขารับมือแบบเขารับมือยังไงอะไรเงี้ยมันดูจะเป็นคำตอบมากกว่าว่าแบบเออเขาจัดการกับตัวเองยังไงอะไรเงี้ยครับแต่มันไม่ใช่คำตอบถึงอาชญากรรมอันนี้หรือว่าแบบการตายของแมวตัวนี้แต่ว่า มันเป็นเรื่องว่าเราจัดการกับชีวิตยังไงเราเผชิญหน้ากับสิ่งตรงหน้ายังไงแล้วก็ ความหมายและฟังก์ชันมากมายของเออประโยค what if ที่แบบเรายกกันขึ้นมาแบบว่าแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นการสนทนาที่แบบเปิดเปิดแบบเปิดประเด็นมากมายและทำให้เราแบบกลับมาคิดต่อเกี่ยวกับเรื่องประโยคง่ายๆที่เราใช้ในชีวิตกันมากเลยครับก็ยังไงเราต้องขอบคุณเออแพรแล้วก็แพรวมากๆเลยนะครับที่วันนี้มาร่วมแลกเปลี่ยนกันก็เราขอจบการสนทนากันประมาณนี้ครับสวัสดีครับ